ต่อไปนะคะเราจะมาดูการหาลิมิตจากกราฟนะคะ ซึ่งในการหาลิมิตจากกราฟเนี่ยสิ่งที่เราต้องรู้จักก็คือ ที่เขามักจะถามเนาะเพื่อที่จะเชื่อมโยงไปในเรื่องของความต่อเนื่องเรื่องต่อจากเรื่องนี้เนี่ย ที่เขาจะให้เราดูก็คือหนึ่งจะมี ให้ดู เอฟ เอ นะคะก็คือ อ่าให้ดูค่า y นะคะที่ x เท่ากับ a นั่นเองนะคะ เอฟ เอ็กซ์ ก็คือหาจากค่า y เส้น แกน y นั่นแหละนะคะอ่ะแล้วก็ให้ดูลิมิต x เข้าสู่ a ทางขวา แล้วก็ลิมิต เอฟ เอ็กซ์ x เข้าสู่ a ทางซ้ายแล้วก็ให้หา xa x เข้าสู่ a นะคะ เนาะสิ่งที่เราต้องดูอันดับแรกคือนึกไปย้อนไปถึงม หนึ่งนะเนื่องจาก เอฟ เอ เอฟ เอ คืออะไรมันคือฟังก์ชัน มันคือฟังก์ชันที่ x เท่ากับ a ดังนั้นถ้าเราดูกราฟเนี่ยกราฟของเราต้องเป็นเส้นทึบนะ อืม ต้องดูมันคือค่า y มันคือค่า y นั่นแหละนะคะ ที่ กราฟ อืม ที่กราฟทึบนะมันต้องทึบเท่านั้นนะคะ กราฟทึบ เมื่อ x เท่ากับ a นะเมื่อ x เท่ากับ a นะกราฟต้องทึบ หรือเป็นจุดก็ได้วงเล็บนะจุดทึบนะ คือจุดอ่ะก็คือกราฟกราฟหนึ่งเหมือนกันแต่เป็นกราฟจุด เส้นมันก็คือจุดหลายๆจุด มากๆนะคะมาเรียงต่อกันให้มันเป็นเส้นนั่นเองนะคะอืมอันนี้เป็นจุดทึบหรือว่าเป็นกราฟทึบนะคะ อ่ะแต่ถ้าเป็นทาง ทางขวาคืออะไรนะคะลิมิตของ เอฟ เอ็กซ์ เมื่อ x เข้าสู่ a ทางขวามันก็คือให้เราดูว่า กราฟของเราอะ กราฟฝั่งขวาของเราอะ ให้ดูกราฟฝั่งขวา ฝั่งขวา ของ ของ x เท่ากับ a อะ มันมาหยุด กราฟฝั่งขวามันมาหยุด มันมาหยุด ที่ ที่ y ที่ y เท่ากับอะไรเนาะมาอยู่ที่ y เท่ากับอะไร เนาะ คืออันนี้ครูก็ไม่รู้จะเขียนเป็นคำพูดยังไงนะเดี๋ยวเรามาดูพร้อมกันดีกว่าเนาะเช่นกันกับฝั่งซ้ายนะคะคือก็ก็มาดูกราฟเหมือนกัน กราฟที่มาจากฝั่งซ้าย ของ x เท่ากับ a เนาะ แล้วก็มาหยุดที่ y y อะไรนั่นเอง ที่ y อะไรนะคะ ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย ก็คือให้เราดูว่าซ้ายอ่ะ ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวา มันเลขเดียวกันไหม ก็คือตามนิยามเลยนะคะ ลิมิต x เข้าสู่ a ทางขวานะคะ ต้องเท่ากับลิมิต x เข้าสู่ a ทางซ้ายนะคะ อืม มาลองมาดูดีกว่า คือถ้าเขียนเป็นคำพูดอย่างเงี้ยมันอาจจะงงๆนะทุกคน แต่ว่าเรามาดูดีกว่าว่า เออ ถ้ามันเป็นกราฟจริงๆอะมันจะดูยังไงนะคะ อย่างข้อแรกนี้นะคะ อย่างข้อแรกนี้นะ เราก็มาดูก่อน เอฟ หนึ่ง อืม อันนี้ง่ายๆเลย เหมือนม สี่ กราฟมาละ ปื๊ดหนึ่ง อย่างนี้นะคะ เอฟ หนึ่ง ก็คืออะไรนะคะ ก็คือดูว่า เออ ที่ x เท่ากับหนึ่ง ได้ค่า y เป็นอะไร ก็ปรากฏว่าได้ สี่ นั่นเองนะคะ ก็ตอบสี่นะคะ ต่อไปมาดูทางขวา ครูแนะนำนะให้ทุกคน ถ้าเจอกราฟนี้นะคะ ครูแนะนำให้ทุกคนแบบว่า ขีดเส้นนะคะทุกคน ใช้เส้น เส้น เส้นเนี่ย ให้เราขีดเส้นขนานกับแกน y นะ แล้วก็แบ่งเลยนะคะ แบ่งตรงจุดลิมิตที่เขาให้เราหาตรงนี้ค่ะ อย่างอันนี้เขาเน้นที่เลขหนึ่งใช่ไหม ให้เราขีดเส้นตรงเลขหนึ่งนี้เลยค่ะ ปึ๊บ เราจะแบ่งเห็นได้ชัดเลยว่ากราฟฝั่งขวาของทางฝั่งขวาของเลขหนึ่งกับทางซ้ายของเลขหนึ่งอ่ะ มันเป็นยังไงนะคะ ไม่ค่อยตรงเนาะ อืม นี่ เราจะเห็นเลยว่าฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเนี่ย มันเป็นยังไงนะ ซึ่งเราดูจากฝั่งขวาก่อนทุกคนมาดู กราฟที่มาจากฝั่งขวามันก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ หนูก็ดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ เห็นไหมคะ พอมันมาหยุดตรงที่เส้นสีส้ม เส้นสีส้มที่เราขีดไว้อะค่ะ หยุดอยู่ตรงไหน มาแตะเมื่อไหร่ ดูที่มันแตะนะ มาหยุดอยู่ที่อะไร ให้เราตอบค่า y อันนั้นเลยนะคะ ให้ตอบค่า y อันนั้น ซึ่งปรากฏว่าอันเนี้ยก็ตอบสี่นะคะ ดูดีๆนะ อันเนี้ยมาแบบนี้ ตึ๊ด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  มาหยุดที่เส้นสีส้ม ตรงนี้ ซึ่งปรากฏว่าได้ค่า y ออกมาเป็นเลขสี่ เช่นกันกับทางซ้ายนะคะ มาจากทางซ้าย กราฟมาจากทางซ้าย ปึ๊บ มาหยุดที่เส้นสีส้ม ที่เลขสี่เหมือนกัน ก็เลยต้องตอบสี่นะคะ ดังนั้นในข้อสุดท้ายทางซ้ายต้องเท่ากับทางขวา ดังนั้นเราก็จะได้ออกมาเป็นสี่นั่นเอง เนาะ เช่นกันกับอันนี้ อ่า มาดูกราฟนี้ อันนี้กราฟมันไม่ได้เป็นเส้นเชื่อมกันละ มาดู เอฟ หนึ่ง ก่อน เอฟ หนึ่ง คืออะไร ครูบอกให้ดูเส้นทึบดูจุดทึบเนาะ ปรากฏว่าอันเนี้ย อ่ะ ลากเส้นก่อนเลยค่ะทุกคน อืม นี่ ปรากฏว่าตอนนี้จุดทึบของเราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน เรา เราก็จะได้ เอฟ หนึ่ง ออกมาละ เอฟ หนึ่ง ของเราก็คือเลข สอง นั่นเอง อ่ะ ต่อไปก็มาดูลิมิต เอฟ เอ็กซ์ เข้าสู่เลขหนึ่งทางขวา เส้นทางขวาของสีส้มของเรา มาละ เดินทางมาปึ๊บปึ๊บปึ๊บ มาหยุดตรงสีส้มที่เลข y เป็น สอง อีกอันนึง อ่ะ มาจากทางซ้าย มาละ มาเรื่อยๆ ขึ้นไป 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 ขึ้นไปเรื่อยๆ อ่ะ ปรากฏว่า มันจะแตะไหมเนี่ย มันขึ้นไปเรื่อยๆ มันไม่ยอมแตะเส้นสีส้ม มันไม่หยุดที่เส้นสีส้มเรื่อยๆอ่ะ มันไปเรื่อยๆ มันไม่แตะ ไอ้จุดเส้นสีส้มที่เราเขียนไว้นะคะ แสดงว่าแบบนี้ลิมิตฝั่งซ้ายของเราอ่ะ มัน หาค่าไม่ได้ นั่นเองนะคะ มันหาค่าไม่ได้นั่นเองเนาะ เพราะฉะนั้นสองอันเนี้ยทางซ้ายกับขวาไม่เท่ากันเนาะ เราก็ตอบเลยว่ามัน ลิมิต x เข้าสู่เลขหนึ่ง เนี่ยมันหาค่าไม่ได้เลย นี่นะคะ ประมาณนี้ อีกสักสองข้อมา ขอข้ออีกสองข้อนี้แล้วกันนะคะ เดี๋ยวมาดูอีกสักสองข้อนะ อันนี้จะไม่อธิบายเยอะนะคะ มาดูพร้อมกันเลยดีกว่า เอาข้อ ข้อนี้กับข้อนี้เนาะ อย่างข้อนี้นะคะ เขาให้ดู เอฟ หนึ่ง ปรากฏว่า เอฟ หนึ่ง ของเราเนี่ย มันเป็นจุดโปร่งตรงกราฟนะคะ อ่า เป็นจุดโปร่งตรงกราฟ แสดงว่า เอฟ หนึ่ง ของเราอ่ะ มัน หาค่าไม่ได้ หาค่าไม่ได้ค่ะ เนาะ อ่ะ ต่อไปมาดูลิมิตทางซ้ายก่อน อ่ะ ขีดเส้นก่อนเลยนะ มันจะหน้าตาคล้ายๆกับกราฟแรกที่เราทำตะกี้เนาะ ขีดเส้นก่อน อ่ะ ลิมิต x เข้าสู่เลขหนึ่งทางซ้าย ปึ๊บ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  มาหยุดที่ y เป็น สี่ นั่นเอง อีกอันนึง อันนี้มันอาจจะเห็นไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะ แต่มันก็มีกราฟอยู่เนาะ ทางขวาเนาะ มาหยุดอยู่ที่เลข y เป็น สี่ เหมือนกันนะคะ และสุดท้าย สอง อันนี้เท่ากัน เพราะฉะนั้นก็ตอบ สี่ นั่นเอง ประมาณนี้ นะคะ อีกอันนึงนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ มาดูกันก่อนเลย เอฟ ศูนย์ เอฟ ศูนย์ คืออะไร ศูนย์ อยู่ตรงนี้นะคะ ที่ x เป็น ศูนย์ ได้ค่า y ออกมาเป็น นี่ ตรงนี้นะ ศูนย์ ก็คือนี่เส้นเลย เส้นแกน y เลยนะคะทุกคน เลขศูนย์ y เป็น ศูนย์ คือเส้นแกน y เลย ตัดกราฟที่ ค่า y เป็น หนึ่ง ตัดตรงจุดพอดีนะคะ ตรงนี้เป็นจุดกราฟนะคะ ก็ได้ออกมาเป็น หนึ่ง นั่นเอง ต่อไปทางซ้าย x เข้าสู่เลขศูนย์ทางซ้าย ปรากฏว่า ถ้าเราลากเส้นเข้ามาหาเลขศูนย์เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ปรากฏว่าเขาไม่ยอมแตะ เส้นสีส้มของเรานะคะ ไม่ยอมหยุด อยู่ที่เส้นสีส้มไปเรื่อยๆนะคะ ถ้าเจออย่างนี้ก็ตอบเลยว่ามัน หาค่าไม่ได้ เช่นกันกับฝั่งขวา เห็นไหมคะ เข้าสู่ทางขวาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ ปรากฏว่าเมื่อไหร่มันก็ไม่ยอมแตะไอ้เส้นสีส้มเรา มันก็จะหาค่าไม่ได้ ดังนั้นทางซ้ายกับทางขวาหาค่าไม่ได้ แน่นอนเลย ถ้าเป็น x เข้าสู่ศูนย์ก็ต้องหาค่าไม่ได้ ประมาณนี้นะคะ